แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 11 กันยายน 2567 นะคะ มาอัปเดตความคืบหน้าสำหรับโครงการเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาท เตรียมตัวสำหรับกลุ่มต่อไป 16 กันยายนนี้นะคะ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน เตรียมลงทะเบียนรับเงินหมื่นผ่าน 3 แบงก์รัฐ โดยใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ล่าสุดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้ยืนยันไทม์ไลน์การลงทะเบียน รับเงินดิจิทัลตามเดิมสำหรับกลุ่มสมาร์ทโฟน ปิดลงทะเบียนในวันที่ 15 กันยายนนี้ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนจะเปิดเริ่มลงทะเบียนในวันที่ 16 กันยายนนี้ที่ 3 แบงก์ของรัฐทุกสาขาโดยใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวเป็นหลักฐาน รายละเอียดเพิ่มเติมต้องรอแถลงนโยบาย โดยการจะชงเข้าครม.กลุ่มเปราะบาง ในวันที่ 17 กันยายนนี้ โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมถึงความคืบหน้า โครงการเติมเงิน 10,000 บาทว่าขณะนี้ยืนยันว่ากระบวนการลงทะเบียนยังคงเป็นไปตามกำหนดเดิมโดยในส่วนของผู้ที่มีสมาร์ทโฟน สามารถลงทะเบียนได้ต่อเนื่องจนถึง 15 กันยายนนี้เท่านั้นนะคะ บนแอปทางรัฐ ส่วนผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน รัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียน ตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนจนถึง 15 ตุลาคม โดยสามารถลงทะเบียนผ่านสถาบันการเงินของรัฐได้นะคะ ได้แก่ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.และธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.ทุกสาขาทั่วไทย รวม 2,500 สาขา ถือว่าครอบคลุมแล้ว ทั้งนี้ผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเตรียมเพียงบัตรประชาชนใบเดียว เอามาเป็นหลักฐานในการลงทะเบียนนะคะ สำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตนั้น จะมีการแถลงอย่างละเอียดในการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในวันที่ 12 และ 13 กันยายนนี้ โดยนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร และหลังจากนั้นก็จะมีการนำรายละเอียดโครงการในส่วนของกลุ่มเปราะบาง คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มผู้พิการจำนวน 14.5 ล้านคน ซึ่งนับเป็นเฟสแรกของโครงการนะคะ เสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันที่ 17 กันยายนนี้ทันที เพื่อดำเนินการโอนเงินต่อไป โดยนายจุลพันธ์ได้พูดถึงความคืบหน้าของการลงทะเบียนโครงการดิจิทัลวอลเล็ตผ่านแอปทางรัฐนะคะสำหรับผู้มีสมาร์ทโฟนนั้น มีผู้ลงทะเบียนแล้ว 32 ล้านคน ซึ่งในส่วนนี้ประเมินว่าอยู่ที่ในกลุ่ม ซึ่งในส่วนนี้ประเมินว่า ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางคือผู้ถือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้พิการที่จะได้รับสิทธิ์ในเฟสแรก 10 ล้านคน ซึ่งกลุ่มนี้จะถูกหักออกไปเพราะได้สิทธิ์แล้ว ทั้งนี้นะคะ กลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนไว้ทางแอปทางรัฐ และไม่ได้อยู่ในกลุ่มบัตรคนจนและกลุ่มผู้พิการนั้น หากตรวจสอบแล้วมีสิทธิ์ได้รับเงิน 10,000 บาท ก็จะได้รับเงิน 2 รอบด้วยกันนะคะ รอบแรกช่วงปลายปี 67 เงินสด 5,000 บาท และหลังจากนั้นในปี 68 ก็จะแจกเงินอีก 5,000 บาทที่เหลือ โดยถ้าทำระบบจ่ายเงินดิจิทัลเสร็จ ก็จะรับเป็นดิจิทัล แต่หากทำไม่ทันก็จะได้รับเป็นเงินสดอีก 1 ก้อน คืบหน้าล่าสุดวันและสถานที่ลงทะเบียนสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน อัปเดตล่าสุด 11 กันยายน 2567